รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะจ๊ะ ททบห้าร่วมกับ Solid Entertainment เอาใจเสนอ ตลาดห้ามาแล้ว ร่วมว่อนตลาดโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ Oriental Princess
เกิดขึ้นมาเมื่อไร เกิดเป็นรักได้ไง บอกตรงอุ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ตลาดห้ามาแล้วผมบอยพิษณุครับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับผมขออาสาว่อนหาความสนุกใส่ถุงหิ้วมาฝากท่านผู้ชมถึงบ้านเลยครับเมื่อกี้เนี่ยร้องเพลงของตัวเองอยู่เหมือนเป็นการวอร์มเสียงพวกแขกรับเชิญวันนี้นะครับถือว่าเป็นนักร้องที่ มีพลังเสียงขั้นเทพและเป็น เป็นนักร้องที่ผมชอบมากอีกหนึ่งคนนะครับติดตามผลงานเขาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปฟังเสียงเขาครับว่าเขาคนนั้นจะคือใคร
ในสายตาเธอไม่มีฉันแต่ฉันมองเธอไม่คลาดสายตา ขอขออนุญาตห่วงใย ฉันมีค่าสักแค่ไหน รู้ดีไม่เคยวาดฝัน แต่เพียงขอให้ฉันอยู่ได้ไหมอย่าผลักไส เลย
เพลงที่จบไปเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรน้องโดม
ชื่อเพลงขออนุญาตห่วงใยครับผม
ขออนุญาตห่วงใย
ใช่ครับ
คือเป็นอัลบั้มใหม่เลยที่กำลังจะวางแผง
ถูกต้องเลยอยู่ในอัลบั้มใหม่เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราต้องคุยกันแต่วันนี้มารายการตลาดห้ามาแล้วครับน้องโดมครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
มันมีคอนเซปต์ว่า ต้องถามน้องโดมว่าน้องโดมอ่ะเดินตลาดบ่อยไหม
คือจริงๆถ้าเกิดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ฮะ
บ้านผมอยู่ใกล้ตลาดเลยครับ ใกล้ตลาดสด
ติดกันเลยเหรอที่ใต้ใช่ไหมครับ
ในภูเก็ตที่ภูเก็ตใช่ครับก็ก็จะเดินบ่อย
อ่าฮะ อือหือ
หาของหาซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยก็จะเดินบ่อยเหมือนกัน แล้วก็
อ๋อ
พอมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์เองก็มาเดินตลาดธรรมศาสตร์ด้วย
แต่วันนี้นะฮะน้องโดมเรื่องกินนี่พอจะได้ไหมพอจะกินได้ไหม
จริงๆไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มันต้องต้องมาชิมนะ
ใช่ใช่
เอาเป็นว่าเราก็ต้องฝืนฝืนใจเรื่องกินหน่อยแล้วกันนะ
ใช่ครับต้อง
เราอาจจะไม่ค่อยถนัดนะ
ไม่ถนัดต้องฝืนนิดนึง
ได้แต่เราอย่าลดนะพี่ชอบหุ่นอย่างนี้
<laughs>
ดูสิเนี่ยอืมน่ารักจริงๆเลยไปไปชิมกันดีกว่า
ไปกันเลยครับ
ครับ
ช่วงแหวนแหวนว่อนตลาด เป็นไงเป็นไง กับพลังเสียงของหนุ่มเสียงดีขั้นเทพ โดมเดอะสตาร์แค่เปิดตัวก็เล่นเอาซะเคลิบเลยทีเดียว นี่ดูจากหุ่นแล้ว น่าจะเป็นคู่หูร่วมว่อนกับพี่บอยได้สบายเลยนะเนี่ยแหมแหมแหมโดมเดอะสตาร์มาทั้งที พี่บอยเขาจัดของดีไว้เอาใจ น้องโดมเลมอนอยู่แล้ว ดูสิจ๊ะ โอ้ ว้าว โอ้ย น่ากินไปซะหมด ก็ต้องมาลุ้นกันละว่าร้านไหนจะโดนใจโดม และช่วงวอนชิม ขอเอาใจคนชอบทานเนื้อ เพราะเรามาวอนชิมบะหมี่เนื้อตุ๋นและแม่ แพะตุ๋นร้านอาหารจีนไทยที่ดังไกลถึงไต้หวัน รู้อย่างนี้ก็อย่าช้า รีบไปแหวนแหวนกันเลยจ้า ช่วงหน้าสองหนุ่มบอยโดม พาว่อนตลาดเมืองไทยภัทร โดนโดนแบบนี้ อือหือ สักครู่จ้า ร่วมว่อนตลาดโดยเครื่องสำอางมิสทีน ช่วงแหวนแหวนโดนใจ
พาโดมเอ้ย พาโดม
ครับ ครับผม
เพลิดเพลินเลยนะครับพาโดมครับ
โอ้ มันอร่อยครับพี่คือ
มัน
ไม่เชื่อลองลองลอง
กินก่อนเลยเหรอครับผมและ
ลอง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 ดมดูครับ
หอมมากท่านผู้ชม
ทั้งแบบสังขยาทั้งแบบ
ถูกต้องนี่เราอยู่ที่ร้านราชาปาท่องโก๋สวัสดีครับพี่สองคนครับนี่เจ้าของร้านนะ
เนื้อแป้งอะไรเงี้ย ใช่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ร้านเนี้ยปลาท่องโกอร่อย สังขยาก็หวาน แต่ว่ามีที่หวานกว่านี้อีกอะ <laughs> ต้องไปดูแล้ว
ปาท่องโก๋ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
สิบปีค่ะ
สิบปีแล้วอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้สามปีค่ะ
วันหนึ่งแป้งทำทำเยอะไหมกี่กิโลผมอยากทราบ
แล้วตถ้าตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบโล
ยี่สิบโล
โอ้
เยอะไหมพี่โดม
เยอะมาก
แล้วสูตรมาจากไหนอะ
คิดเองค่ะ
จริงป่ะวิเก่งอะสร้างอาชีพให้ตัวเองด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วปาท่องโก๋ที่นี่เขาไม่เหมือนใครนะน้องโดมปกติปาท่องโก๋เนี่ยมันจะเป็นของคู่กัน
เฮ้ย เก่งมาก อ่าใช่สักครู่
เป็นสองอันแล้วมาดึงแปะตรงกลางแล้วก็ บีบเอาหน่อยใช่ไหมฮะแต่ที่นี่เป็นยังไงพี่โดมลองหยิบขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูซิ
อ่าครับครับใช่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  เป็นอย่างนี้เลยครับ
นี่ไง
นี่เขาเรียกว่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเกลียว
ถูกต้องเลยเป็นเกลียวกันอย่างนี้
ทำไมต้องเป็นเกลียวด้วยครับพี่
อ๋อ มีความคิดว่า เออ ไอเราไม่อยากแยกกันไปทำงานคนละที่อะไรอย่างเงี้ย
โอ
เอ
ก็ ทำแบบนี้ให้เป็นคู่กันแล้วอันนี้เราก็ทำด้วยกันอะไรเนี่ยไม่อยากไปไหน
อ๋อคนรักกันเขาทำยังไงอะครับ เอ้
เอ้
ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ยโอ้โหน่ารักมากพี่บอยครับ
เออครับผม
ไม่มีแบบนี้เขาบ้างอะครับ
จะให้ผมหอมใครอะครับ
ผมผมรออยู่พี่ผมรอรอการ์ดไม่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 ได้
อ๋อ
รอการ์ดรอการ์ด
การ์ดอะไรครับ
แบบนี้ครับที่แบบเป็นรูปแสดงความยินดีอะไรเงี้ยครับยังไม่มีเหรอครับ
การ์ดแต่งงาน เดี๋ยวพี่รอให้โดมมาร้องเพลงในงานพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะแต่งเลย
ยินดีเออยินดีครับยินดีครับ
โอ้แหมนึกว่าอะไรแหมน่ารักมากเลยครับ
ครับครับ
พี่บอยว่าอย่างหนึ่งนะร้านเนี้ย ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เอามาเป็นสูตรเหรอครับทำไมครับ
มันเป็นสูตรเพราะความหวานอยู่ที่เจ้าของร้านแล้วไง
อ๋อ จริงจริงครับจริงจริงจริง
โอ้สวีทกันน่ารักมากน่ารักมากครับ
น่ารักมากน่ารักมาก ครับผมแล้วก็ตอนนี้มาอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านขนมปังอบกรอบครับพี่บอย
ถูกต้องครับแล้วก็อยู่กับเจ้าของร้านด้วยสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านเนี้ยขนมปังอร่อย แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าพูดไม่เก่งอ่ะ จริงอ่ะเปล่า พี่บอย ชวนคุยหน่อย
พี่จิวบอกว่าพี่จิวเนี่ยเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับผม
แต่
รักหมดใจครับ
นี่ก็บอกรักลูกค้าหมดใจเลย
ถูกต้อง
พี่ขายขนมอบกรอบตรงนี้กี่ปีแล้วอะฮะ
เออเจ้าร้านนี้จริงๆก็เปิดมาเจ็ดแปดปีแล้วครับพี่
เจ็ดแปดปี
ครับผม เจ็ดแปดปีแล้วครับ
อ๋อเหรอแล้วแล้วเครื่องอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับไว้ที่นี่เลยครับ
เอาตั้งไว้ที่นี่เลย
ตั้งไว้ที่นี่เลยครับ
ก็ทำสดใหม่ทุกวัน
อ๋อ
ใช่ครับ เราเน้นสดใหม่ทุกวัน
ครับ
ครับ เราขายวันต่อวันนะฮะ
ฮะ
อ่าครับ
ครับผม คือลูกค้าจะได้ของสดไปทุกวันครับพี่
อ๋อนี่คือทำใหม่ๆหมดเลยแล้วมันมีกี่หน้าครับพี่
ครับผม ครับ เออมีสองรสครับ มีรสเนย มีรสกระเทียมครับ
อ๋ออันนี้เป็นรสเนยตัวนั้น
ครับผมรสเนยนี่รส
เหมือนเป็นหวาน
พี่พี่โดม
กระเทียม
หวานกับเค็มอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
พี่โดมชอบกินรสอะไร
จริงๆชอบชอบชอบหวานครับ
ชอบหวานใช่ป่ะ
ชอบเป็นเป็นเนยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อชอบเนย อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยท่านผู้ชม หอมอ่ะ
ของพี่บอยเป็นกระเทียมใช่ไหมครับ
หอมแล้วได้ พี่ชอบกระเทียม
ผมเป็นเนยครับ
ก็ทนพี่หน่อยแล้วกันเพราะว่าปากพี่จะกินกระเทียมไปทั้งทั้งเทปเลย วันหนึ่งขายกี่แผ่นนะพี่จิว
ผมประมาณสักสามสิบห้าปอนด์นะครับ
อืม
สามสิบห้าปอนด์เราก็ขายแบบหมดวันต่อวันอย่างเงี้ย
หมดวันต่อวัน
อืม
ครับผม
สามสิบห้าปอนด์ก็เยอะนะ
เอาเอาแค่หมดครับ
เยอะนะเยอะนะเพราะว่าจริงๆแผ่นหนึ่งได้ประมาณสองชิ้นถูกปะ
ครับ เออใช่ครับแผ่นได้ประมาณสองชิ้น
ได้สองชิ้น
ครับ
อร่อยมากท่านผู้ชมถ้ามาตลาดนะเมืองไทยภัทรนะอร่อยเด็ดเด็ดจริงๆ
เด็ดมากครับ ใช่ กรอบหอมครบรสจริงๆครับ
ขอบคุณพี่จิวมากนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมพี่กำลังอบเลยขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่บอย ครับผม
โดม
ครับพี่
วันนี้เรามีพระเจ้ามาด้วยนะ
พระเจ้าเหรอครับ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนั่นเองครับผม
เฮ้ยนี่ครับกล้วยทอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจ้าของร้าน
และนี่คือร้านเพียงใจ แต่ว่าพี่เกมอ่ะยิ้มพิมพ์ใจ อืมอยากกินกล้วยทอดแล้วว่ะ
และขายกล้วยทอดเมินหรือยัง
เมื่อแล้วครับมาหกปีแล้วครับ
หกปีแล้วกะแล้วแต่ก่อนเนี้ยอย่างอยู่
แต่ก่อนครับ แต่ก่อนก็
โอ้ ทุกท่านครับ
ทำเกี่ยวกับอย่างว่าไอ้
ไม่รู้พูดเลยฟังไม่รู้เหลืองเลยโอ้
เครื่องจักรไอ้ เย็บเย็บผ้าครับ
เย็บผ้ากะ
งงเม็ดนึง
เย็บผ้าแต่ว่า
เออพี่บอยครับน้องโดมครับ
เครื่อง
มาพบกันครึ่งทางพูดภาษากลางกันดีกว่าครับ
ไม่รู้เหลืองเลย
อะไรที่ขายดีที่สุดผมเห็นอันนี้
เงินล้าน
อันนี้เป็นเป็นเล็บ
ใช่ไหมกล้วยตาก
เล็บตากก็ได้บางคนก็เรียกเล็บตากก็เล็บมือนางก็ได้มีสองอย่างแล้วแต่ลูกค้าจะเรียกก็คือครับมันก็คล้ายๆกันเนี่ยครับ
และกลมๆนั่นคืออะไรฮะ
กลมเป็นข้าวเม่าครับ
ข้าวเม่า
ใช่ครับ
ข้าวเม่าแมนอะไรเงี้ยเหรอ
โย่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 
ใช่ใช่
Yeah ข้าวเม่าแมน yeah
โย่
มาชิมได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชิมแล้วนี่อะไรมันอะไร
นี่เป็นฟักทองครับ
พี่โดมให้พี่โดมชิม
ฟักทองด้วยอ๋อขอบคุณมากครับ
ฟักทอง
ครับเป็น
เป็นเนื้อมันล้วนนะครับท่านผู้ชม
มัน
มีแต่ฟักทองเลยไม่มี
เผือกมีเผือกก่อเอ้ยมีเผือกก่อว่ะนะแล้วขายตรงนี้ถึงกี่โมงอะไรถึงกี่โมง
ประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสามก็ปิดแล้ว
ครับ
หมดไหม
หมดทุกวันครับ
วันหนึ่งมีทอดกี่กระทะ
ก็เท่าที่เห็นเลยครับ
กี่กระ
โอ้
โอ้โหกระทะเยอะมากอ่ะเก็บเก็บเดี๋ยวต้องเก็บ
สี่สี่ครับ
เท่าที่เห็นเลยครับ
ภาพด้วยนะคือแบบเยอะมากแต่คือ
สี่สี่กระทะครับ
น้ำมันนี่เปลี่ยนบ่อยไหม
ก็ตอบว่าเปลี่ยนบ่อยแล้ว ทุกวันเนี่ยพี่
เปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยเหรอ
ใช่คือเพราะว่าเพราะว่าเราใช้เยอะเราก็เติมเติมไปไงฮะ
ฮะ
ใช่เติม
พอมันเริ่มดำก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อืม
ขอชิมกล้วยทอดหน่อยครับ
ได้ครับ
อะไรข้าวเม่ากะ
ไอ้บอยเข้ามากดล้างนะครับ
ข้าวเม่าลำก่อน
ล้างนะครับ
อ่ะจัดมา
อะไรลำนี่คือลำอะไรพี่
เออลำ
ลำลำวง
เออภาษาเหนือแปลว่าอร่อย
อ๋อ
อร่อยครับอร่อย
อ่า
อร่อยอร่อยอร่อย
เหมือนเหมือนภาษาใต้อร่อยจังหูเรา
ใช่ภาษาอร่อยอร่อยภาษาอร่อยครับอ๋อขอบคุณมากครับ
ร่อยร่อยเอาก้นกึ่งก้นกึ่ง
ทิชชู่มีครับ
อือหือข้างในนี่ใส่กล้วยแท้ๆนะผู้ชม
โห
ครับ
ไม่ใช่กล้วยปลอม
<laughs>
เห็นเสื้อขาดๆอย่างนี้พี่โดม
ครับ
ไม่ใช่กล้ามนะ เอาเงินซุกใส่ตัวไง
โอ้โห
มีเงินเป็นล้านเสร็จล้านปุ๊บ ขาด
ปิเลย
อืมใครจะรู้โธ่
อืม <laughs>
เอาละครับช่วงแว่นโดนใจนะครับน้องโดมต้องมาเลือกแล้วแหละว่าระหว่างสามร้านที่เราพากันไปชิมมาเนี่ยนะชอบร้านไหนมากที่สุดมีร้านแรกราชาปาท่องโก๋
ครับ ราชาปาท่องโก๋ครับผม
มีขนมอบกรอบ
ขนมปังอบกรอบของพี่จิวี
นะฮะแล้วก็ม อ่ากล้วยทอด
กล้วยทอดร้านเพียงใจครับผม
คืออร่อยหมดเลย
ใช่ทั้งสามร้านคือมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกมาใช่ครับแล้วก็แต่ทุกร้านคืออร่อยมากๆอร่อยแล้วก็วิธีการทำอะไรเงี้ยคือสะอาดสะอ้าน
ฮะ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  ครับ อืมเดี๋ยวนี้ความสะอาดสำคัญเหมือนกันนะโดมนะเรื่องของการเลือกสรรของผู้บริโภคเขาต้องเลือ่กของอร่อยและสะอาดเท่านั้นแต่โดนใจต้องเลือกมาหนึ่งร้านโดมจะเลือกสามร้านไม่ได้เลย
ใช่ สำคัญสำคัญครับ ใช ครับ ถ้าหนึ่งร้านนะครับ
อ่า ครับ
ผม ขอยกให้ความเข้มข้นของขนมปังอบกรอบแล้วกันครับของพี่จิว
อ้าว
คนที่แบบว่าอยากจะมีของว่างทานกลางวันอะไรเงี้ยโอเคเลยอันนี้ก็แบบว่า
อ่าฮะ อร่อยอร่อยและช่วงแหวนแวนโดนใจนี่ก็คือร้านขนมปังอบกรอบครับรับไปเลยนี่
แนะนำ
ช่วงหน้าวอนชิมบะหมี่รสเด็ดสูตรไต้หวันกับร้านที่มีชื่อชวนยิ้มอืมจัดแน่นเต็มชามสักครู่เดียวนะจ๊ะ ท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ ช่วงแหวนแหวนแฟนเขียนมา
เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงแหวนแหวนแฟนเขียนมาวันนี้นะฮะผมก็ได้จดหมายมาจากน้องคนหนึ่งแต่เป็นทางจดหมายทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับผม อ่า
นั่นก็คือ Facebook ของรายการนั่นเองนะครับ ชื่อชื่อคุณ อธิพัฒน์นั่นเองนะครับเขียนมาว่าสวัสดีครับพี่บอยชอบรายการพี่บอยมากผมดูทุกตลาดที่พี่ไปเลยครับอยากให้พี่บอยเนี่ยพาแขกรับเชิญที่เป็นนักร้องระดับเทพๆมาบ้างครับผมนี่ครับอธิพัฒน์
อ๋อ
คนนี้เทพเลย
อ๋อ
คนนี้พลังเสียงสุดยอดมากจัดไปแล้วนะต้องขอบขอบขอบคุณพี่ด้วยเอ
อ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อขอบคุณครับ นี่ไงบอกว่าพลังเทพพลังเสียงเทพมีอะไรอยากจะฝากไปถึงคุณอธิพัฒน์หน่อยไหมน้องโดมนี่เขาเขียนมาหานะ
ครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับเอาเป็นฝากเป็นเสียงเพลงแล้วกัน
ได้เลยพี่โดมต้องร้องเพลง
ร้องเพลงให้ให้คุณอธิพัฒน์ได้ฟังแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ท้าโถมเข้ามาใส่
สุดยอดมากโอ้โหเสียงดีมากปลื้มมากเลยพี่โดมนะฮะก็นี่ถือว่าเป็นนักร้องซุปตาระดับเทพนะครับมาฝากแล้วนะครับส่วนใครอยากจะเขียนมาหารายการอีกก็ได้นะไปรษณียบัตรก็ได้หรือว่าจะเป็น
ขอบคุณมากครับ อ๋อ
Facebook slash ตลาดห้าก็ได้ครับสองอย่างได้เหมือนกัน
ครับ
และถ้าผมหยิบมาเขียนปุ๊บเนี่ยรับไปเลยฮะเสื้อตลาดห้ามาแล้วสวยๆนะครับ
ช่วงแหวนแหวนวอนชิม
ท่านผู้ชมครับช่วงแหวนแหวนวอนชิมวันนี้นะครับเราอยู่ที่สี่แยกสุทธิสารนั่นเองนะฮะผมมาเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งซึ่งแบบน่าสนใจมากเพราะว่าร้านนี้เขามีการทำเส้นบะหมี่กันสดๆทุกๆชามที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้า
ครับ อ่า ครับผม
นะฮะชื่อว่าร้านสมายตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแสนสวยด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ค่ะ
คุณผู้ชมจ๊ะ พี่ทรายอะเขาบอกว่าใครมาชิมร้านพี่เขาแล้วอ่ะรับรองว่าอร่อยจนต้องสมัย
แล้วทำไมต้องเป็นบะหมี่ไต้หวัน
เป็นบะหมี่ไต้หวันเพราะว่าพี่สายเคยจะเดินทางหลายประเทศนะแล้วชิมบะหมี่ที่ไต้หวันก็อร่อยก็ติดใจก็นำกลับมาทำที่เมืองไทยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เพราะบะหมี่สดเป็นของพี่สายเป็นบะหมี่สดทำด้วยมือโดย
อืม
เอาทำด้วยมือด้วย
ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยแค่ผ่านน้ำแล้วก็แบบน้ำมัน
แค่นั้นเอง
จากแป้งผ่านน้ำน้ำมันค่ะ
อ๋ออ่า
เออนี่ถือถือว่าน่าสนใจนะพี่โดมเมื่อกี้เห็นเห็นแวบๆใช่ไหม
ครับ ใช่เมื่อกี้ผมก็เห็นแบบว่าแบบเชฟเขาก็แบบตีเส้นแบบสดๆเลยให้ดูแล้วก็แบบร้านก็เปิดโล่งให้คนได้แบบเห็นเลยพิสูจน์ไปเลยว่านี่คือสดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับ และเชฟเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยต้องไปเรียนถึงไต้หวันหรือเปล่าฮะ
อ่าเราจะมีเชฟจากไต้หวันมาอบรมค่ะ
มาอบรมที่นี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อคือทุกคนต้องผ่านการอบรมของของเชฟจริงๆจากไต้หวันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะพี่
อืม
อืม
สายก็จะมีเพื่อนๆเป็นเชฟที่ไต้หวันเยอะอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเวลามาปีนึงก็จะมาครั้งสองครั้งเพื่อจะมาอบรมใช่ค่ะ
มาช่วยดูแลเรื่องคุณภาพ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือคนไต้หวัน
อ่าจีนต่างชาติเยอะกว่าค่ะ
อ๋อต่างชาติจะเยอะกว่าเขาจะรู้เลยใช่ไหมว่ามาแยกสุทธิสารมาร้านสมายเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีบะหมี่ไต้หวันทาน
ใช่ค่ะ
เหรอฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าบอกต่อกันมาอย่างทานเสร็จคนเพื่อนก็จะบอกต่อกันมาไม่ว่าต่างประเทศเขาก็จะเข้ามา
อื
เวลามาเมืองไทยเขาก็จะแวะมาชิมอ่าฮะ
ม อืมอืมอืมแล้ววันนี้มีอะไรบ้างครับอยู่ตรงหน้าน้องโดมเนี่ยฮะ
ค่ะ อ่า วันนี้จะมีบะหมี่เนื้อตุ๋นค่ะต้องเป็นตรงนี้บะหมี่เนื้อ
อ่
ฮะ
ตุ๋น
า
ค่ะ
บะหมี่เนื้อตุ๋นส่วน
ค่ะแล้วก็
ครับผม
ตัวเอ๊ะตัวนี้ไม่เหมือนเนื้อ
ตัวนี้จะเป็นบะหมี่แพะตุ๋นค่ะ
เหมือนไปกินบนตึกหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยนะฮะ
อ่า
อนาคตเราจะขยายไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออต้องต้องสร้างสาขาอยู่ที่นู่นแล้วผมจะทานกับอย่างนี้ยังไงอะครับพี่พี่สายเอาเนื้อออกมาจิ้มถูกไหม
ค่ะ อ่า อ่า ชิมก็ได้หรือว่าเอาเข้าไปที่ชามเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ปกติคนไต้หวันเขาจะกินแบบเสียงดังไหม
กินบะหมี่ต้องกินแบบเสียงดังถึงอร่อยใช่ค่ะ
สดๆใช่ไหมเหมือนญี่ปุ่นใช่ไหม
ค่ะ
โห
ใช่กินแบบนี้ถึงอร่อยบะหมี่
ใส่พริกไปแล้วดันไปซด
<laughs>
มันก็สำลัก
ลองลองทานเนื้อดูเนื้อเปื่อยมากลองชิมเนื้อดู
เออ
ต้องคุณโดมต้องชิมชิมชิ้นใหญ่ๆค่ะอันนี้เนื้อเนื้อทั้งชิ้น
อืมขอบคุณครับ
อร่อยไหมคะ
มัน รสชาติคือมันไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอ่ะ
อืมมันกลมกล่อมอะครับท่านผู้ชมครับว่าเป็นเป็นบะหมี่ที่ รสชาติดีหนึ่งร้านผมไม่แปลกใจว่าทำไมคนสิงคโปร์ถึงมาอีก
ค่ะ
อร่อยจริงๆฮะอร่อยจริงๆนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะขอขอบคุณ
อร่อยจริงๆ เปิดโล่งมาก ครับ
ค่ะ
พี่สายมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่สาย
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
ขอบอกว่าร้านเนี้ยไม่ใช่มีแค่บะหมี่เนื้อตุ๋นหรือแพะตุ๋นแต่ว่ายังมี นี่ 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 แล้วก็นี่
ตลา ห้ามาแล้ว โอ้ยช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับท่านผู้ชมครับไปเดินต่ออีกรอบไหมพี่โดม
ครับผม ไม่ไหวแล้วครับพี่โดม
<laughs> กินเยอะเหลือเกินนะ
<laughs> ใช่อร่อยมาก
โอ้ยจริงๆแล้วที่ตลาดเมืองไทยภัทรก็มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ของดูสะอาดแล้วก็ดูแบบอร่อยรสชาติดีมากเลยเอาฝากอัลบั้มใหม่หน่อย
ใช่ใช่ผม ได้ครับก็อัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้ม Dome Dream นะครับอยากจะบอกว่าช่วงตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็ทุกๆคนตั้งใจกับมันมากๆทั้งตัวผมเองแล้วก็ทีมงานโปรดิวเซอร์ทุกๆคนเนี่ยอยากจะบอกว่าตั้งใจแล้วก็อยากจะให้มันออกมาแล้วถูกใจกับทุกคนให้มากที่สุดยังไงก็ยังไงฝากอัลบั้มนี้ในการ
อืม อืม
Dome Dream นะครับอย่าลืมอุดหนุนของแท้แล้วกันนะคร
แน่นอนัที่สุดอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโดมมากๆขอบคุณมากนะคร
บ ขอบคุณมากคัรับขอบคุณมากครับ
บ วันหลังมาอีกนะ
ยินดีเลยครับพี่
อ่าพี่รออยู่นะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับสามารถติชมรายการนะฮะหรือว่าจะเขียนจดหมายมาก็ได้ที่ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับหรือว่า
ขอบคุณมากครับ
Facebook รายการก็ได้ครับ slash ตลาดห้านั่นเองนะครับก็พบกับผมได้ในการตลาดห้ามาแล้วนะฮะทุกวันอังคารเวลา สี่โมงห้าสิบห้า ทางททวห้าแห่งนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ
ครับผม
ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สัปดาห์หน้าไปว่อนตลาดเพชรอโศก หลังตึก จี เอ็ม เอ็ม กับสาวตาโต หน้าหวานหวาน โบสาวิตรี ทั้งชิม ทั้งชม เพลินกันไป และวอนชิมโจ๊กร้านดังที่คนดังคนนี้ ยังมาเยือน ว้าว ห้ามพลาดนะจ๊ะ